หากพูดถึงนักชกจอมบู๊ขวัญใจเจ็ดสีหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อโชคปรีชากอสกุลเชื่อเจ้าของฉายาแลมโบ้ระยองนักมวยที่มีลีลาการชกได้ดุดันจนแฟนมวยประทับใจทุกไฟที่เขาขึ้นชกซึ่งในปัจจุบันแขวนนวมโดยเขาเองได้ผันตัวเองไปทำอาชีพอื่นนอกจากวงการมวยจากการที่แลมโบ้ระยองโชคปรีชากอสกุลเชื่อซึ่งห่างหายจากสังเวียนผ้าใบไปหลายปีจนทำให้แฟนมวยถามถึงบ่อยครั้งกลับมามีการพูดถึงอีกครั้งก็เพราะว่าล่าสุดมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ในรายการมวยไทยเกียรติเพชรซึ่งป๋าชุนโปรโมเตอร์มวยชื่อดังเป็นผู้ดำเนินรายการทางป๋าชุนเกียรติเพชรหรือนายพีรพงศ์ธีรเดชพงศ์ได้กล่าวว่าโชคปรีชากสสกุลเชื่ออดีตแชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เวทีมวยเจ็ดสีและแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เวทีมวยลุมพินีที่ล่าสุดหันไปประกอบอาชีพพนักงานโรงงานนั้นตนมองว่าเขายังกลับมาชกมวยได้อีกครั้งแต่ถ้าเขาจะกลับมาคงต้องชกมวยค่อยเป็นค่อยไปอีกอย่างหนึ่งมวยอย่างโชคปรีชาถือว่าชกคุ้มค่าหากกลับมาแฟนๆคงได้มวยดีที่ตื่นเต้นเร้าใจแน่นอนสำหรับโชคปรีชากสสกุลเชื่อเป็นนักมวยไทยที่อยู่ในการดูแลของนายกทวีปแสงกระจ่างนายกอบตตะพงจังหวัดระยองสร้างชื่อเสียงโด่งดังเมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด ปีก่อนสำหรับไฟที่แฟนมวยจดจำมากที่สุดกลับเป็นไฟที่เวทีช่องเจ็ดสีซึ่งโชคปรีชาโดนวันฉลองพีเคแสนชัยหรือสิทธิ์ซ้อน้องในตอนนั้นเตะก้านคอน็อกก่อนหมดยกสุดท้ายเพียงแค่ห้าวินาทีพลิกหนึ่งร้อยต่อหนึ่งแบบเหลือเชื่อทำเอาทานต่อตายเกลื่อนถ้าหากเอ่ยถึงไฟที่แฟนมวยยกย่องคงจำกันได้แน่นอน
คลิปวันนี้สนับสนุนโดย ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอ็ม แปด แปด พลัส ดอท คอม ศูนย์รวมความสนุกทางออนไลน์ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นบอล หวย มวย คาสิโน บริการฝากถอนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมัครสมาชิก Add Line ไปที่ แอท แปด แปด พลัส หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เว็บตรงไม่ผ่านตัวแทน ปลอดภัยมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษานักวิเคราะห์ทางด้านกีฬา เรามีให้ท่านเลือกหลายท่าน ลองคลิกเข้าไปดูด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ